การสลัด ความคุ้นชินหรือออกจากความคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน เพื่อก้าวไปสู่แหล่งเรียนรู้ใหม่ ให้เท่าทันยุคสมัยประสบการณ์ใหม่ เพื่อให้ครองตน ให้เท่าทัน ความเป็นอยู่ในปัจจุบัน แรกๆดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่พอเอาเข้าจริงๆ ไม่ง่าย ต้องอาศัยความกล้าพอสมควร ยังอยู่ที่ Wat Bowonniwet Ratchaworawihan ครั้งนี้พามากราบ พระศรีศาสดาในพระวิหารศาสดา พระศรีศาสดานั้นเป็นพระพุทธรูปที่หล่อในคราวเดียวกันกับพระพุทธชินสีห์ พระพุทธชินราช ที่จังหวัดพิษณุโลกในสมัย ของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์พระร่วง หรือที่เราคุ้นปากก็คือในสมัยของเจ้าพญาฤไทยหรือพญาฤาไทย ครับดูไปพร้อมๆกัน อันนี้คือพยายามซูมให้ใกล้ๆเพื่อจะได้เห็นว่า ท่านประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารศาสดานั้น อารามงดงามเป็นวิหารไม่ใหญ่มากแต่พอเข้าไปกราบแล้วเหมือนเราเข้าไปใกล้ชิดได้ไปสัมผัส อย่าลืมนะครับว่าหลวงพ่อพระศรีศาสดาก็ดีพระชินสีห์ก็ดีพระพุทธชินราชก็ดีท่านหล่อขึ้นในยุคที่บ้านเมืองกำลังเรืองรอง ยุคที่ เติบโตยุคที่บ้านเมืองนั้นเฟื่องฟู ฉะนั้น ตามคติจึงถือกันว่าใครที่เข้าไปกราบ ก็จะ มีชีวิต ฟูเฟื่อง เรืองรอง ที่เห็นข้างๆเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอันนั้นเป็น เรื่องราว ที่เล่าตั้งแต่การสร้างพระพุทธรูปทั้งสามองค์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็ตลอดถึงพิธีกรรมในการเฉลิมฉลอง มีโอกาสอย่าลืมไปชมนะครับเพราะว่าถ้าเราไปแล้ว ไม่ได้แค่ไปได้ศีลได้พรเท่านั้นเรายังจะได้เห็นกิจกรรมเห็นประวัติความเป็นมาของทางวัด แล้วก็ประเพณีแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน มีโอกาสอย่าลืมสร้างโอกาสเพราะหลายคนนั้น อยากจะสร้างโอกาส ก็ยาก อย่าลืมไปกราบไปไหว้นะครับ พระศรีศาสดา